ดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยค่ะ ตอนนี้มาถึงร้านลูกสาวแล้วนะคะ ร้านน้องหยินนะคะ ชื่อร้านอะไรนะพ่อ ขายดีดี ขายดีมากๆเลย ขายดีมาก ร้านสเต็กนะคะ ขายดีดี ลูกค้าเต็มเลยนะคะ เนี่ยร้านน้องหยิน ร้านอะไรเนี่ยพ่อ ยังไง ย่านนี้ ร้านลูกสาวนะคะ ร้านลูกสาวนะคะ ขายสเต็กนะ อาหารขายสเต็กนะคะ ขายดีมากนะ ร้านเล็กๆแต่ขายไทยเดียว ร้านเล็กๆแต่ขายดีมากนะคะ ร้านเล็กๆแต่ขายดีมาก ขายดีมาก สเต็กเจ็ดสิบเก้าราคา เริ่มเพียงเจ็ดสิบเก้าบาท เจ๊ผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการร้านสเต็ก อุ้ย
ครับ
จ้า
นี่ครับนะครับ
ร้านน้องยินน้องยินชื่อร้านอะไรร้านน้องยินนะ
ชื่อร้านกิวรีพับลิก
ไปยืนตรงนั้น เอฟ ซี อยากไปดู เอฟ ซี จะอยากไปกิน ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ชื่อร้านกิวรีพับลิกค่ะ
อะไรนะ
กิวรีพับลิก
เอาเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
กิวรีพับลิกก็ชื่อเดิม
ยิวเรียกก็ผิดนะน้องยินนะคะ น้องยินลูกสาวแม่สวยนะคะ ลูกสาวแม่สวยขยันขยันนะคะ คนเต็มร้านเลยนะคะ คนเต็มร้านแน่นเลย ขายดี แน่นขายดี คนเต็มร้านขายดีมาก จ้างลูกน้องสี่คนห้าคน เป็นเขมรหมดเลยค่ะ คนหนึ่งอยู่บ้านอีกคนหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะคะ เต็มเลย ขายดีมาก ขายดีมากนะคะ ขายดีมากค่ะ ขายดีมาก
นะคะ
เมนูอาหาร ดูเมนูอาหารเยอะแยะมากมาย เอฟ ซี อยู่ละแวกนี้มาทานได้นะคะ น้องอีฟมาทานได้นะคะ น้องอีฟอยู่มอเกษตร
เอ้า ก็จะรู้ได้ไงลูกค้าจะเขียนโต๊ะยังไงแบบทีนี้ลูกค้าเขียนโต๊ะยังไงแบบ
ฮะ ก็มันมันมีเลขโต๊ะอยู่แต่ปกติเขียนให้ก็ได้เบอร์โต๊ะมันหายไปแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบเริ่มต้นที่เบอร์สิบ
ชื่อร้านอะไรชื่อร้าน
ใช่เป็น เอ บี ซี
อยู่แถวไหนนี่ยิน
อ่าพหลโยธินสามสิบสี่ค่ะแถวมอเกษตรแถวบางเขน
พหลโยธินสามสิบสี่อยู่แถวมอเกษตรบางเขน
ใช่ ก็ตรงข้ามโรงแรมเอริโอ
ตรงข้ามโรงแรมโอริโอ
ไม่ใช่เอ่ออ่าคอนโดเอริโอค่ะโรงแรมริเวอร์เทลแล้วก็ร้านขมิ้น
อ่า
ก็ร้านดังแถวเนี้ยค่ะย่านนี้
อร่อยมากไหมเชิญชวน
อร่อยมาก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 
เอฟซีแม่มาทานหน่อย
อร่อยมากๆค่ะ
ใครอยู่แถว
กำลังจะเปิดสาขาสองอยู่ที่บางนาแล้วด้วย
กำลังจะเปิดสาขาสองที่บางนาใครอยู่แถวนี้ละแวกนี้แวะมาทานได้นะคะ
ใช่แล้ว
น้องยินนะคะ น้องยินเก้นะคะ ชื่อเด็กๆยินเก้นะคะ ขยันเหมือนคุณแม่เลย ลูกสามแล้วค่ะ ลูกสามแล้ว ลูกสามแล้วธัญญา โยต้าธัญญาแล้วก็หยางหยางนะคะ ขายดีมากค่ะ พนักงานสี่ห้าคนนะคะทำไม่ทัน ขายไม่ทัน ทำไม่ทันเลยนะคะ เป็นคอนโดแถวนี้จะเป็นคอนโดหมดเลยนะ แถวนี้จะเป็นคอนโดหมดเลยนะคะ แถวนี้จะเป็นคอนโดหมดเลย
ตอนนี้เขาไปเล่นช่องสามหรอปะ
ดูเมนูอาหาร เมนูอาหารนะคะ อาหารแบบนี้ค่ะ เมนูอาหาร เมนูอาหารสเต็กค่ะ สเต็กนะชื่อร้านนะ ชื่อร้าน ใครเนี่ยหน้าตาคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆสาวสกลใช่ไหมนี่ นี่สาวสกลใช่ไหม อันนี้ นี่สาวสกลนะคะ อ๋ออร่อยมาก ครับ
ค่ะรอสักครู่ค่ะ
ร้านเล็กๆน่ารักนะคะ แวะมาทานได้นะคะ ขายดีมากนะ ขายดีมากกำลังจัด อืม
น่ากินแล้วนะบางทีเบาๆก็มีข้าวด้วยนะเดี๋ยวนี้น่ะ
สั่ง มีเฟรนช์ฟรายไหม มีเฟรนช์ฟรายไหม
มีครับสั่งให้แล้วแล้วก็มีสลัดด้วยนะแม่เอาไหม
เอาสลัด
สลัดปูอัดสลัดหมูย่างอะไร
ต้องเข้าใจแล้วล่ะ
สลัดปูอัด
เออเอาปูอัด
สลัด สลัดปูอัดอะโวคาโดคืออะไร
อะโวคาโดไม่มีแล้ว มันหมดฤดูกาลค่ะ
ก็เปิด
เข้าไป
เมื่อกี้พูดเสียงดัง แม่เป็นยูทูบเบอร์นะ พอแม่ยก
แล้วค่ะนะ
พอแม่ยก พอแม่ยกมือถือขึ้นมาลูกค้ามอง <chuckles> มองแม่
<laughs>
อืมบูเก่งแล้วบูก็ดูแลสาขานิดนึง เวลาหญิงไม่อยู่อะไรก็คือ
ลูกค้าเยอะมากค่ะ ลูกค้าเยอะมาก โอ้อาหารน่ากินมากเลย อาหารน่ากินมากเลย อาหารน่ากินมากเลย
จะปิดปิดเตาเตาถ่าน
ลูกค้าเยอะเยอะนะคะ อาหารมาแล้ว ขาดไม่ได้คือส้มตำนะคะ แก้วินรถนะคะ แล้วก็มีสลัดนะ สลัดปูอัด แล้วก็อะไรนะน่ากินอะไรนะ
อ่าอันนี้ว่าสเต็กหมูสเต็กหมูติดกระดูกค่ะ เรียกว่า pork chop pork chop
แล้วก็ข้าวตอบข้าว ตอบ
pork chop pork chop
อันนี้ชุดเท่าไหร่
อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท คุณพ่อกินอะไร
ปลาปลาทอด
คุณพ่อกินปลา
ก็ถึงให้ให้นำเสนออะไรนะ
นำเสนอ นำเสนอ
ก็ปกติอะที่ร้านน่ะ pork chop อ่ะมันก็จะมีไซส์เล็กไซส์บางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเป็น pork chop ที่คัดแบบ พิเศษก็คือจะเป็นชิ้นสวย ก็เนื้อเนื้อค่อนข้างจะใหญ่หนาค่ะพวกนี้คือเลือกไซส์ใหญ่สุดมาเลยค่ะไปขายก็คือราคาก็คือไม่แพง ปกติถ้าราคานี้ก็จะเป็น pork chop ที่บางกว่านี้แต่อันนี้ก็เลือก
เนื้อหมูติดกระดูก
แล้วเวลาทานก็จะทานกับซอสเนี่ยค่ะ ซอสพริกไทย
ซอสพริกไทย
ซอสพริกไทยดำใช่ก็
ซอสพริกไทย
มีความเป็นแจ่วมีความเป็นไทยในการเสิร์ฟก็เสร็จ ด้วย ส่วนอันนี้เป็นสลัดปูอัดไข่กุ้งค่ะ เป็นสลัดสไตล์ญี่ปุ่นปูอัดไข่กุ้ง เสิร์ฟพร้อมกับน้ำสลัดไข่ อันนี้ก็อร่อย
เดี๋ยวแม่จะลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหน
<laughs> แล้วก็ถ้าถ้าสังเกตคือถ้าถ้าแบบ ถ้าถ้าสเต็กเหมือนสเต็กข้างทางอย่างเงี้ยปกติเขาจะใช้เหมือนผัก ผักลวกใช่ไหมเหมือนตามเหมือนผักลวกที่เป็นแช่แข็งอ่ะแล้วก็เสิร์ฟกับพวกสลัดไทยอ่ะแล้วก็กะหล่ำซอยใช่ป่ะเพื่อลดต้นทุนแต่อยู่ร้านอ่ะที่ก็จะใช้
ถ้า ถ้า เอฟ ซี อยู่แถวละแวกนี้แวะมาทานได้เลยใช่ไหม
ใช้สลัดนี้เลยสลัดดีเลยโป๊กกีโป๊กอะไรอย่างเงี้ย
เย็น น้องเย็น เชิญชวน เอฟ ซี อยู่แถวนี้แวะมาทานหน่อยน้องอีฟน้องอีฟอยู่แถวมอเกษตร
อ๋อ เอาอย่างไงดีเขินเลย พอพอบอกให้พูดก็เขินเลยพูดไม่ออกเลย
อ่า
ค่ะร้านหยินตั้งอยู่พหลโยธินสามสิบสี่นะคะ อยู่ตรงข้ามอ่า คอนโด เอลิโอนะคะ แล้วก็โรงแรมริโวเทลค่ะ ถ้าร้านคาเฟ่ชื่อดังแถวนี้ก็คือเป็นร้านขมิ้นนะคะ จะจะตรงข้ามกับมอเกษตรค่ะ ร้านอยู่จะอยู่ในซอยเสนานิคมสิบอ่าเสนานิคมสิบเอ็ดก็มาได้ ประดิษฐ์ประดิษฐ์มนูธรรมสองก็มาได้นะคะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่าย่านพหลโยธินสามสิบสี่ค่ะ ติดกับมินิบิ๊กซี เปิดร้านสามทุ่มอ๋อไม่ใช่พูดผิด เปิดร้านสิบโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ปิดสามทุ่ม ค่ะแบบหรือไม่อ่าถ้ามาไม่ได้ก็สามารถผ่านช่องทาง ไลน์ Grab หรือว่า YouTube มีทุกมีทุกช่องทางเลย ชื่อร้านคิวรีพับบิกค่ะคิวรีพับบิก แล้ว
ก็ขายดีมากๆเลยนะคะ
คนกิน
เปิดร้านประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มมา ตอนนี้จะสามทุ่มแล้ว ร้านก็จะปิดแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ